อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Madam DIY ตอนนี้เจอปัญหาเรื่องส้นเท้าแตกค่ะ หนักใจมากเพื่อนๆ อยากให้หายเร็วๆ ก็เลยลองหาข้อมูลนะคะ เจอมาหนึ่งวิธีค่ะ น่าจะ work นะคะ วันนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆมาลองทำพร้อมกันค่ะ วิธีนี้เราจะใช้เบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดานี้สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนี้ละค่ะ เบกกิ้งโซดานี้จะช่วยทำให้ผิวหนังของเราอ่อนนุ่มลงได้ค่ะ วันนี้ใช้เบกกิ้งโซดาสักหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราจะใช้น้ำมะนาวค่ะ เราจะใช้น้ำมะนาวสักประมาณสองช้อนชาค่ะ น้ำมะนาวจะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น และทำให้ผิวบริเวณส้นเท้าของเราแข็งแรงขึ้น รอยดำต่างๆจะหายไป เราเติมน้ำมะนาวลงไปสองช้อนชา เติมลงไปในเบกกิ้งโซดาได้เลยค่ะ เขาก็จะเกิดปฏิกิริยาเกิดฟองฟู่ขึ้นมาแบบนี้ละค่ะ วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งคือยาสีฟัน เพื่อนๆสามารถใช้ยาสีฟันยี่ห้ออื่นได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ยาสีฟันใช้หนึ่งช้อนชาเหมือนกัน ยาสีฟันจะเป็นตัวที่ช่วยฆ่าเชื้อนะคะ เพราะบางครั้งผิวบริเวณส้นเท้าแตกเป็นแผลอาจจะมีเชื้อโรคเข้าไปได้ เมื่อเราใช้ยาสีฟันฟอกที่ส้นเท้า เชื้อโรคต่างๆก็จะหลุดและก็ตายไปในที่สุดค่ะ จากนั้นผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เป็นครีมข้นๆเลยสำหรับวิธีใช้ค่ะ เพื่อนๆทำความสะอาดส้นเท้าให้เรียบร้อย แล้วเพื่อนๆก็นำครีมค่ะ มาทาให้ทั่วบริเวณส้นเท้า จากนั้นเราจะนำเปลือกมะนาวค่ะ นำมาถูบริเวณที่เราฟอกครีมไว้ค่ะ เปลือกมะนาวนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้ผิวบริเวณส้นเท้าของเรานุ่มขึ้นได้ ขัดถูกับเปลือกมะนาวสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำได้บ่อยนะคะ แล้วถ้าใครมีปัญหาส้นเท้าแตกเยอะๆ สามารถทำได้ทุกวันค่ะ แล้วเพื่อนๆจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Madam DIY เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปละค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ